สวัสดีครับ ผมไข่ใหม่พากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้วันที่ 18 มิถุนายน 2556 นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพังงานะครับอำเภอท้ายเหมืองนะครับ วันนี้เรามีพาลูกค้าแขกนะครับ มาเที่ยวนะครับ เป็นรุ่นวัยแบบ รวมๆแล้วก็ปาไปเกือบพัน <laughs> นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ฉายวิเศษนะครับ วันนี้นะฮะ อยู่ที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาเลยนะครับ บรรยากาศก็เป็น activity แบบที่มีสวนน้ำนะครับ ดูบรรยากาศที่หน้ากล้องของผมนะฮะ เห็นไหมฮะแล้วก็มีร้านอาหารนะครับที่ เราสามารถที่มาทานอาหารได้นะครับจะพาครอบครัวนะครับ จะพา ญาติๆนะครับ หรือแขกมารับรองการท่องเที่ยวที่นี่ได้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู บรรยากาศนะครับ โดยรอบๆของ ฉายวิเศษ นะครับ เดี๋ยว อีก แป๊บหนึ่งนะครับ เราจะพาไปดู นะฮะ